สวัสดีจ้าท่านผู้ชม วันนี้ส้มจะมาทำข้าวเหนียวใบเตยจ้า นึ่งข้าวเหนียวใบเตย ก่อนอื่น ส้มก็จะไปปั่นใบเตยก่อนนะจ้า ใบเตยประมาณยี่สิบใบจ้า ใบแก่ๆ ไปปั่นแล้วก็เอามาแช่กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็เอานำไปล้างสองน้ำก่อนนะจ๊ะ
Yeah.
ใบเตยเราก็ปั่นเสร็จแล้ว เราก็เทใส่เลยจ้า เทใส่ลงไปในข้าว แช่ แช่ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงจ้ะ แล้วก็นำมานึ่ง แล้วก็บีบน้ำออก บีบน้ำออก ก็ได้น้ำใบเตยแบบนี้เลยจ้ะ แต่สีเขียวของเขายังไม่พอ เราต้องใช้สีผสมอาหารเพิ่มจ้ะ สีเขียว จะได้ช่วยความเขียว เดี๋ยวเรามาดูตอนนึ่งกันนะจ๊ะ คนให้เข้ากัน ก่อนส้มจะนำข้าวไปนึ่ง ก็ต้องนำเป็นล้างน้ำก่อนนะจ๊ะ ล้างสักหนึ่งน้ำก็พอจ้ะ แช่มาแล้วห้าชั่วโมงจ้ะ น้ำ น้ำใบเตยแล้วก็ใส่สีเขียวนิดนึง ล้างน้ำเสร็จแล้ว สีของเขาก็จะได้ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวนำไปนึ่งเลยข้าวเหนียวใบเตยของส้มก็นึ่งเสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็จะได้ขนาดนี้แหละจ้ะ สีเขาจะเข้มไปหน่อย เดี๋ยวงวดหน้าใส่สีผสมอาหารน้อยลงจ้า ข้าวเหนียวใบเตย พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า มาจ้ะ มามามา